ก็ขอบคุณมากครับที่รักกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ตามผลงานพวกเราเนาะอืมแล้วก็ อืม ขอบคุณของขวัญทุกชิ้น ขอบคุณจดหมายทุกทุกฉบับที่ส่งมาให้พวกเรานะ บุ๊กอะ บุ๊กอะ อาจจะบอกว่าบุ๊กขอบคุณมากที่แบบทุกคน คือทุกจดหมายทุกจดหมายที่เขียนมาหาบุ๊กอาจจะบอกว่าเออบุ๊กสู้ๆนะบุ๊กเก่งมากเลยนะ คือบุ๊กเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเลย แต่ว่า ใช่แต่ว่า
มึงเก่งเพื่อน
แต่ว่า ก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวบุ๊กนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่แบบว่า เขียนมาหาบุ๊กแล้วมันเป็นกำลังใจให้บุ๊กในวันที่บุ๊กแย่มากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับฟอส
ครับผมก็ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะแต่ว่า
แต่อะไรแต่อะไร
นั่นแหละครับก็ ที่อยากจะบอกทุกคนเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รักพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ ยังคงรอที่จะมาหาจะมาเจอ ทั้งส่ง food support มาให้ให้ของขวัญในเนื่องในโอกาสต่างๆแล้วก็ คอยปั่นเทรน แล้วก็คอยปกป้องพวกผมในวันที่อาจจะมีอะไรที่ผมใช้คำพูดผิดพลาดไปบ้างก็ขอโทษนะครับผมอาจจะเป็นเด็กแก่นแต่ว่าทุกคนก็เตือนผมได้นะครับยังไงผมก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อทุกคนครับยังไงผมก็ อยากจะฝากบอกทุกคนว่าพวกผมก็เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แห่งนี้แล้วก็พวกผมก็จะเหมือนเดิมตลอดไป ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไปแต่ว่าผมจะรักพวกคุณเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
สุดท้ายแล้ว มีอะไรอยากจะบอกกันเองไหม
บอกอะไรนะครับ
มีอะไรจะบอกกันเองไหม
แต่งเลย มีอะไรอยากจะอยากจะขอบคุณซึ่งกันและกันนะที่พวกคุณสองคนจับมือกันเหนียวแน่นจนมีวันนี้ จะบอกแบบพี่กันน้องเชก็ได้นะไม่ว่า
ครับผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวหันทางนี้
ก็ อยากจะบอกบุ๊กว่า ถ้าบุ๊กตั้งใจทำอะไรอ่ะ บุ๊กทำได้เพื่อน บางสิ่งบางอย่าง มัน ไม่อยากให้มองว่ามันแย่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามามันก็คือชีวิตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย ถ้าในวันที่บุ๊กล้มก็ขอให้รู้ไว้ว่ายังมีฟอสอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เห็นว่า ในวันที่ กูอาจจะ มีดาวไปบ้างก็ เข้ามาถามว่าเป็นอะไรไหมแต่ก็ ก็ขอโทษจริงๆที่บางครั้งอาจจะเก็บอะไรไว้กับตัวเองมากเกินไปแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ แต่ก็ไม่ได้อยากให้คนที่เรารักต้องมา รู้เรื่องอะไรของเรามากก็ขอแค่ อยากให้บุ๊กมีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขกับการทำงานขอให้บุ๊ก happy ที่บุ๊กอยู่ตรงนี้ไม่อยากให้ความกดดันต้องกินบุ๊กแล้วก็ขอให้บุ๊ก happy ทุกครั้งที่ได้มาทำงานที่บุ๊กรักแล้วก็อยากให้บุ๊กมั่นใจได้แล้วว่าถ้าบุ๊กมั่นใจบุ๊กจะทำได้ทุกอย่างขอแค่บุ๊กมั่นใจ แล้วก็ตัวเองเป็นคนหน้าตาดี หล่อน่ารักอยู่แล้วอย่าคิดว่าตัวเองไม่หล่อหรือว่าอย่าคิดว่า ตัวเองไม่ดีอะไรที่ใครเคยมาพูดกับบุ๊กว่า แล้วทำให้บุ๊ก fail อ่ะบุ๊กก็อย่าไปเก็บเอามาคิดถ้าพูดภาษาฟอช่างแม่งอะไร
บุ๊คครับมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนคนนี้ไหมครับ
จริงๆเมื่อกี้แบบว่า คำที่ฟอฟอร์ดพูดมาจริงๆฟอร์ดพูดกับบุ๊กหลายรอบมากแล้วครับแบบว่า ฟอร์ดเป็นคนที่ บางคนอาจจะคิดว่าฟอร์ดแบบ เออเป็นคนโฮกฮากหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้ามารู้จักฟอร์ดจริงๆอ่ะฟอร์ดเป็นคนที่ แคร์คนคนหนึ่งมากๆเลยนะครับ ก็ ก็อยากขอบคุณครับ อยากขอบคุณ อยากขอบคุณมึงมากๆที่ คอยอยู่ในวันที่กูแบบว่า แย่จริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอด ขอบคุณที่ ทำให้วันที่ ที่น่าตื่นเต้นมากๆก็ เบาลง <laughs> ก็ขอบคุณที่ ขอบคุณที่เป็นห่วงอยู่ห่างๆตลอด แล้วก็ เหมือนเดิม มีอะไรก็ ไม่อยากให้ฟอสเก็บเอาไว้คนเดียวไม่อยากให้มึงเก็บไว้คนเดียว มีอะไรก็มาแบ่งเบาที่กูบ้างก็ได้เพื่อน อืม กูก็อยู่ตรงนี้แหละถึงว่า เรื่องมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรกับกูแต่ว่า มึงคิดว่ามันไม่สำคัญกับกูแต่ว่ากูรู้สึกว่าเออถ้าสมมติมันช่วยมึงแบ่งเบาได้กูก็ยินดีอืม ครับผม
ครับผม เก่งมากน้องๆนะครับทำงานร่วมกันเป็น partner กัน จับมือกันไว้ให้แน่น อย่าปล่อยมือไปไหนนะครับ